สวัสดีค่ะ ด่วนทนายสายหยุดขอถอนตัวไม่ทำคดีให้ทนายตั้มอ้างถูกหลอก สละเรือด่วนทนายสายหยุดขอถอนตัวไม่ทำคดีให้ทนายตั้มแล้ว อ้างถูกหลอกพยานหลักฐานที่ตระเตรียมไว้ล้วนเป็นพยานเท็จ นายปานเทพ วงศ์พัวพันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กระบุว่า ทีมงานคุยทุกเรื่องกับสนธิ ได้รับการประสานจาก นายสายหยุดเพ็งบุญชูหรือฉายาทนายปาเกียว ทนายความคู่ใจ ผู้ได้รับการมอบหมายจากทนายตั้ม นายษิทราเบี้ยบังเกิด ให้เป็นผู้ทำคดีฉ้อโกงมาดามอ้อย จตุพรอุบลเลิศ จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท และคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องในวันพรุ่งนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ตนจะเดินทางไปที่ห้องส่งรายการโหนกระแสทางโทรทัศน์ช่องสามเพื่อแถลงข่าวกับพิธีกรคือหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอยให้สังคมได้รับทราบว่าตนจะขอถอนตัวออกจากการเป็นทนายความของนายษิทรา โดยนายสายหยุดให้เหตุผลว่าเนื่องจากขณะนี้รู้สึกว่าตัวเอง ตนเองถูกหลอก โดยเฉพาะ จากพยานหลักฐานที่นายษิทราตระเตรียมไว้ให้ล้วนเป็นพยานหลักฐานเท็จ เช่น สัญญาการว่าจ้างทำแอปพลิเคชันสลากออนไลน์ ที่เป็นเพียงฉบับร่าง ตอนนี้เอกสารในมือทนายความไม่มีลายเซ็นผู้ใดเลย ประกอบกับได้รับการสืบสวนในทางลับแล้วว่า เฉพาะสัญญาฉบับนี้มีการดัดแปลง แต่งเติม แก้ไข จากคอมพิวเตอร์ภายในสำนักงานกฎหมายของนายษิทราเบี้ยบังเกิด มาจำนวนหลายครั้งก่อนที่จะส่งถึงมือตนเอง ซึ่งนั่นหมายความว่านายษิทราพยายามปิดบังข้อเท็จจริงเหล่านี้ทำให้ตนมิอาจ รับทำหน้าที่ทนายความในคดีนี้ให้กับนายษิทราให้ต่อไปอีก ทั้งนี้ทนายสายหยุดยังให้เหตุผลในตอนหนึ่งด้วยว่า ถือเป็นเรื่องโชคดีที่อาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ หนึ่งในทีมงานบ้านพระอาทิตย์ของคุณสนธิลิ้มทองกุล ได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าตนมีการยื่นข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆในคดีให้พนักงานสอบสวนบ้างหรือยัง โดยตนยืนยันในขณะนี้ยังไม่ได้ยื่นพยานหลักฐานใดๆให้พนักงานสอบสวนมิเช่นนั้นเท่ากับว่าตนจะเป็นทนายความที่ไม่ได้ทำงานตามข้อเท็จจริง หรืออาจเป็นผู้ร่วมกระทำผิดกฎหมาย นอกจากนี้โดยความรู้สึกส่วนตัวของนายสายหยุดนั้นมิอาจทนทานกระแสสังคมได้ไหวเนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากที่ตราหน้าและกล่าวหาว่าตนเองเป็นทนายความไร้จริยธรรมดังนั้นในวันพรุ่งนี้จึงได้เตรียมข้อแถลงการจำนวน สี่ถึงห้า ข้อในการไปออกรายการโหนกระแสเพื่อขอยุติบทบาทการเป็นทนายความให้นายษิทรา ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ